สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกเกม GTA V กันนะครับมันไม่ถึง GTA Fan Make นะครับมันไม่ใช่ GTA V หรอกเป็นแบบ Fan Make นะครับแต่ว่าภาพก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ใช้ได้เลย มีรถให้นี้ด้วยครับ มีรถให้ขับด้วย แต่ว่ามันต้องใช้อะไรนี่แหละครับ ต้องใช้กุญแจรถ เดี๋ยวเสกรถได้ด้วยนะครับ นี่อันเนี้ย นี่ เป็นสามารถตกแต่งรถได้ด้วยนะครับ เป็นสีอะไรก็ได้ สีเขียว สีฟ้า หรือสีอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีดูก่อน มีรถอะไรบ้าง อุ้ย สามารถต่อยเตะได้นะครับ เว็บอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์นะ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็โหลดได้เลยนะครับ โหลดมาเล่นได้เลย นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย สามารถปรับภาพได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมยังปรับไม่เป็นนะครับ <laughs> ใครปรับเป็นก็ฝากบอกผมด้วยนะครับ ว่าปรับยังไง ผมก็ชอบเล่นนะเนี่ย มันก็ได้อยู่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกกันอีกนะครับ แจกเกมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย นี่